ประกาศเกียรติคุณของโรตารี ปีโรตารี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง การจะบรรลุประกาศเกียรติคุณของโรตารีเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายตามวิธีการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าไปยัง Rotary Club Central ทบทวนเป้าหมายที่มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า เป้าหมาย เลือกเป้าหมายอย่างน้อยจำนวน สิบสาม เป้าหมาย
หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเป้าหมายทั้งหมด
ยี่สิบห้า เป้าหมาย จากนั้นดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ได้เลือกไว้ รายงานเป้าหมายที่บรรลุผลสำเร็จใน Rotary Club Central ขั้นตอนสุดท้ายคือฉลองความสำเร็จ สิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับประกาศเกียรติคุณของโรตารี ประกาศเกียรติคุณของโรตารีเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ใน Rotary Club Central เท่านั้น สโมสรจะมีระยะเวลาตลอดทั้งปีโรตารีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของ Rotary Citation ประกาศเกียรติคุณ สโมสรจะต้องกระตือรือร้นและอยู่ในสถานะที่ดีตลอดทั้งปีของโรตารี ชำระค่าบำรุงโรตารีสากลตามข้อกำหนด และภายในระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ ผู้ว่าการภาคจะสามารถใช้ My Rotary เพื่อติดตามความก้าวหน้าของสโมสรในการบรรลุเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ เป้าหมายของประกาศเกียรติคุณของโรตารีสำหรับสโมสรโรทาแลกและอินเทอแรกนั้น สอดคล้องกับเป้าหมายของสโมสรโรตารีอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถูกปรับให้เข้ากับประสบการณ์ของผู้นำรุ่นเยาว์ ประกาศเกียรติคุณของโรทาแลกและอินเทอแรกจะอยู่ในรูปแบบ พี ดี เอฟ และการเสนอชื่อสำหรับประกาศเกียรติคุณจะเสร็จสมบูรณ์ได้ทางออนไลน์ โดยนายกสโมสรอุปถัมภ์เป็นผู้ดำเนินการ